สวัสดีครับตู่ & ธรรมทำโกโก้ครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้มาให้ชมต้นอายุโกโก้ สี่ ปีกว่า กุมภาพันธ์ปีหน้าก็ครบ ห้า ปีครับที่ปลูกไว้ข้างบ้าน ซูมไม่เห็นตอนนี้ก็คือโกโก้ที่ติดดอกออกมาแล้วบานออกมาเป็นติดลูกนะครับ วันนี้จะมาสื่อสารให้เห็นว่าโกโก้มีลักษณะเด่นอย่างไรนะครับ ที่คนหลายคนชอบก็คือเห็นไหมฮะเมื่อกี้ผมให้ดูลูกเล็ก มีลูกกำลังลูกกลางนะครับนะลูกกลางนะครับ ลูกกำลังโตครับ หลายรุ่นครับ นี่โตรอรอสุกครับ นี่สุกแล้วครับ ครับเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ใช่สุกแล้วนะอ่าเนี่ยผลนี้ไม่ใช่สุกแล้วนะครับ อันนี้คือสลัดลูกครับเดี๋ยวนะฮะให้ดูโฟกัสนิดนึงครับสีนะฮะมันออกเหลืองนะครับ ลูกนี้ลูกเหลือง ผมต้องเด็ดทิ้งละให้ลืมเรียกว่าให้ให้ให้ลืมลูกนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเอาน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะก็จะสลัดทิ้งเนี่ยสลัดลูกทิ้งประมาณนั้นครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับ รอเก็บครับหลังปีใหม่ส่งเข้าที่บริษัทนะครับ เยอะครับหลายรุ่นนี่คือข้อดีฮะออกตามต้นตามกิ่งไปด้านด้านโน้นสุกด้านโน้นนะครับเห็นไหมฮะปลายกิ่งโน้นก็มีครับ ขึ้นไปด้านบนครับ ยอดโน้นก็ประมาณชายคานะครับ ก็ผมเคยวัดก็ประมาณสี่เมตรนะครับ สูงขึ้นไปโน่นนี่ตัดยอดชายคานะครับ ก็มีต้นหมากข้างบ้านนะครับต้นนี้ครับดูครับ แต่โคนต้นเลยครับ นี่คือ คือถ้าลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ลูกก็จะดี ลูกก็จะสมบูรณ์ครับแต่โคนต้น ตาดอกนะครับ เป็นปุ่มตะปุ่มตะป่ำนี่คือต้องรักษานะครับ เพราะนั้นเวลาถ้าเกิดปัญหากับตาดอกมันก็จะมีปัญหาตามมา หลายคนเคยถามบอกว่า เออเกิดเพลี้ยแป้งจำกัดยังไง มีแพ้แป้งมา ฉีดน้ำโดนก็โอเคแล้วครับ น้ำส้มสายชูผสมน้ำฉีดก็ได้ครับ น้ำส้มควันไม้ได้ครับ ขี้เถ้าผสมได้ครับนะครับ มีหลากหลายวิธีการนะครับ ถ้าใช้เคมีก็เอ่อเซเว่นแปดห้าได้ครับนะครับกำจัดแมลงหนอนและแมลงทุกประเภทอยู่แล้ว วันนี้กล้องผมทำไมไม่ไม่ปรับแสงอ่าถ่ายทำตอนเช้าสายแล้วนะครับ เกือบเกือบสิบเก้าโมงกว่าแล้วนะฮะเห็นไหมครับความดกก็จะขึ้นไปตามโน้นแล้วครับเห็นไหมฮะดกมากครับ ผมปล่อยให้สลัดลูกทิ้งโดยธรรมชาตินะครับ ผมจะไม่เด็ดช่วยเลย ตามต้นตามกิ่งต้นนี้ดกดกครับ ดกสมบูรณ์ เอาละที่ไปที่มาของคำว่าดกครับ เออเห็นไหมฮะ สังเกตว่าผมไม่เอาใบโกโก้ทิ้งเลย นี่ผมเพิ่งตักน้ำไอ้ตักไอ้ใบจากในร่องน้ำนี่ออกนะครับ ขึ้นมาข้างบน เพราะอะไรฮะ ปล่อยให้ย่อยสลาย ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมถ้าติดตามคลิปย้อนหลังไปตอน หลายคลิปนะครับ ย้อนหลังไปในทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ ผมก็จะทำจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ไข่นั่นแหละครับ ไว้ไว้ย่อยสลาย ฉีดย่อยสลายพอย่อยสลายมันจะได้โพแทสเซียมครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่จะมากระตุ้นให้เรื่องการออกดอกการเจริญเติบโต แล้วผมช่วยอะไรครับ ก็คือช่วยเสริมธาตุรองก็คือแคลเซียมจาก อันตรกรีนนะครับของบริษัท Nature Venture นะครับ เสริมครั้งปีละสองครั้งก็คือต้นฝนปลายฝน ครับ เพื่อกระตุ้นเรื่องของธาตุอาหารให้การเติบโตได้สมบูรณ์นะครับ เสริมสร้างนะครับเห็นไหม ถ้าเข้าใจพืชมันก็จะง่ายในการจัดการนะครับ แล้วก็มาแต่งทรงพุ่มตอนนี้ผมไปแต่งหน้าร้อนมันจะไม่แต่งนะครับ หน้าร้อนจะไม่แต่งไม่กระทบเห็นไหม ไม่สลัดลูกทิ้งเลยผม ไอ ซี เอส เก้าสิบห้า ชอบมากครับ โอ้โห ไม่คัดครับ ผมให้คัดโดยธรรมชาตินะ แต่ก็โตครับโตโตไม่สลัดเลยครับรอบนี้ครับ อายุต้นต้นนี้ยังไม่ถึงสามไม่สองปีนะ ลงปลูกลงมาเนี่ยนะฮะปลูกแทนนะครับ กิ่งผมยังไม่ตัดนะครับ ว่าจะตอนก็ไม่ได้ตอน นะครับปล่อยมันเลี้ยงก่อนครับใบสมบูรณ์ครับคือมันไม่แตกยอดใหม่นะโอเคแล้วครับ ไม่สลัดลูกทิ้งแน่นอน มันจะ ดูแลนะครับอย่าไปใส่ใส่อาหารผิดว่าใส่อาหารผิดไปกระตุ้นออกใบไนโตรเจน เยอะนะครับ สลัดลูกทิ้งต้นนี้ก็ ติดดอกเยอะมากนะครับเนี่ยก็เริ่มติดลูกแต่ลูกโตขึ้นครับ ติดตาม ผมมาก็จะรู้นะครับประมาณนั้น นะฮะ ถ้าให้อาหารเป็นนะครับดูแลดีเข้าใจพืชก็จัดการง่ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ตู่ธรรมความโก้ครับสวัสดีครับ